น้องล็อกอีกแล้วเหรอ ร็อกร็อก
ครบแล้วจ้ะครบแล้วจ้ะ อีนางตัวดี ไหนบอกว่ามานอนโลไปนอกตลอดไป โอเค โอเค คือเข้ายากกว่าเกาหลีเนาะ ยากกว่าเกาหลีคนครบแล้วเนาะ มึงคนครบแล้ว โอเค ถึงแล้วจ้า อาลาซ้อมมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา เด็กเราจะมีป้ายปะเนี่ยเราจะมีป้ายต้อนรับปะเนี่ย ไอ้เหี้ยอยากมีป้ายต้อนรับจังเลยครับผม แฟนคลับมึงเหรอแฟนคลับมึงเหรอ เอ้ยแฟนคลับปิงปองว่ะ จริงแฟนคลับเพื่อนมึงเหรอเอ้ย ศิลปินท่านหนึ่งอะปองบอกมือโอ้มือ
ยิ้มหน่อย อ้าวพอแล้วนะ
놓을 거야. 네 맘속에 각인된 채 죽어도 영원히 살래. You call me monster. 네 맘으로.
มีแต่เด็กเท่านั้นแหละนั่งกินมาม่าร้อนๆน่ะ พูดเลย อ้าว
ขอดูตัวที่มีรอยเข็มและมือที่ถือถุงยาหน่อยค่ะ โอเคค่ะ มาบาหลี ตูดใหญ่
มึงตอนนี้เรากำลังจะไป ไม่ใช่เรากำลังจะหรอก เราไปวัดซึ่งทางมันแบบว่าบอได้เลย ทุกคนตุย ตุย
เราไม่ตุยเราทนอยู่
ทุกคนตุยหมดแวะซื้อยา ซื้อยง ซื้อยงซื้อยา
ยุงไหม
เบยแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่ temple แล้วนะคะ อะไรนะ อุบุดเหรอ
วันนั้นอะวันงาน
อุบุด temple นะคะ แล้วก็วันนี้เราเข้าวัดกันแค่หกคน
เพราะว่า
นอตตี้ไม่เข้านอตตี้อยากอยู่ข้างนอกเข้าไม่ไหว กลัวข้างในคนเยอะ เราต้องเสียค่าตั๋วเท่าไหร่นะ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทร้อยร้อยห้าบาท โอเค ทุกคนก็ต้องใส่ ผ้าถุงผืนผ้าใบนี้ เออ เออ ผู้ชายก็ต้องใส่ไกด์เราก็ต้องใส่เดี๋ยวเรา อันนี้นะคะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปข้างในของวัดเราต้องมัดผม ซึ่งถ้าใครเข้ามาแล้วไม่มียางมัดผม เขาจะมียางมัดผมให้ตรงนี้ ซึ่งค่อนข้างที่จะเคร่งเลยทีเดียว
ไม่ว่าหล่อนจะกล้าผมทรงอะไรมา หรือจะเป็นลอนมาม่าอะไร
โอเค มีสาระมาก ตอนนี้เราอยู่กันในตลาดนะคะ ออกมาจากวัด เท่าไหร่นะคะ
สองร้อยสองร้อย
เขาพูดไทยได้แบบฮะ
ลากน้ำไม้ลอย ร้อยบาท
ตามเราเลย
จริงๆ ถ้าเราซื้อแบบออนไลน์หรืออะไรแพงกว่านี้เยอะมากเลย
แพงกว่า ดูก่อนไม่เป็นไร มึงทุกคน hard sell มาก